สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมแม็กเซลฮอนด้านะครับ วันนี้แม็กอยู่ที่ เอ ที Honda Group นะครับ สาขาสามพราน วันนี้แม็กจะมาบอกเทคนิคพิเศษนะครับ ในกรณีที่ถ่าน กุญแจตัวนี้เหลือน้อยหรือว่าอ่อนนะครับ หรือว่าหมดจนใช้ไม่ได้ จะมีเทคนิคยังไงมาชมกันครับ สมมุติว่าถ่านรีโมทอ่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมันจะมีการโชว์ที่หน้าจออยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้ายังใช้ต่อจนถ่านรีโมทเนี่ยอ่อนมากๆ จนแทบจะไม่เหลือเลยเนี่ย ก็คือมันจะกด ไม่ได้แล้วนะครับ กดไม่ได้แล้ว คือถ่านมันอ่อนมาก ก็จะมีวิธีการโดยการดึงสลักออกมานะครับ ดึงสลักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงกุญแจออกมา อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ดึงออกมา นี่เลยนะครับ ดึงออกมาได้ทั้งสองดอก ดึงมาเสร็จปุ๊บเราก็ไข อันนี้ประตูเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ่านตัวนี้มันหมด เราก็แค่ไข ไขแทน เปิดได้แล้วครับ แล้วพอเข้ามาบนรถได้แล้วนะครับ หลายท่านสงสัยว่า พอเข้ามาแล้วเราจะสตาร์ทยังไงในเมื่อไม่มี ที่ไขกุญแจนะครับ จะดูที่ปุ่มกดตรงนี้ครับ คือหมายความว่าปกตินะครับ กุญแจตัวนี้ เราสามารถวางไว้ตรงไหนของตัวรถก็ได้ ก็คือวางไว้กลางรถตรงคอนโซลตรงกระเป๋าก็ได้ก็ติดนะครับ แต่ตอนนี้ถ่านมันอ่อนมาก คือเมื่อกี้กดจากด้านนอกไม่ติดละ ต้องไขเข้ามา มาในนี้นะครับ เราก็แค่ตอนสตาร์ทเนี่ยเอากุญแจมาจ่อตรงใกล้ปุ่มสตาร์ทนะครับผม แล้วก็เหยียบเบรก อันเนี้ย ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้กรณีฉุกเฉินเนี่ย ก็คือแบตมันเหลือน้อยมากๆจนแทบไม่เหลือเลยเนี่ย ทำให้รถสตาร์ทติดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าอีกได้อีกสักหลายครั้งเหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับว่าแบตอ่อนแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะ ที่ผมฝากไว้นะครับผม หวังว่าเป็นคงเป็นประโยชน์กับผู้ใช้รถ Honda หลายๆท่านนะครับ งั้นฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ